ทอดกุนเชียงไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำอย่างนี้พอ เนี่ยค่ะ นี่ก็ทอดไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ นี่ค่ะทอดไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งนะคะ ถ้าเราใส่น้ำมากไปเราก็เอาทิ้งไปหน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็คั่วจนมันแห้งเลยนะคะ จนน้ำมันออกเลยนะคะ คั่วให้แห้งอย่างนี้เลยนะคะจนน้ำมันมันออกมาเลยนะคะ ให้เกรียมอีกหน่อยแล้วค่อยตักขึ้นนะคะ แล้วก็ให้เกรียมๆอย่างนี้เลยนะคะต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ คั่วให้เกรียมอย่างนี้เลย แต่ไม่ไหม้นะคะ จะประมาณนี้ค่ะตักขึ้นได้เลยค่ะ